มีคนเคยบอกว่า สิ่งที่ทำให้เราค้นพบตัวเองได้มากที่สุด ก็คือการเดินทาง แล้วมันจะยิ่งท้าทายมากๆ ถ้าเราได้ลองไปสัมผัสและลงมือทำตามอย่างวิถีในทุกๆที่ที่เราได้ไป
แก้วมีตะพาวันพร้อมพระเขา ขีดความให้มาเน่าในปางอย่าได้มางเหมือนให้อย่าได้ไหมมา มัน
แต่ครั้งนี้กิฟมาเที่ยวที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ จังหวัดที่ได้ชื่อว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งข้าวหอมมะลิโลกก็ว่าได้ และช่วงนี้นี่เองที่ลุงป้าน้าอาเขากำลังหว่านข้าวดำนาอยู่พอดีเลยค่ะ ถือเป็นโอกาสดีเลยนะคะ ที่กิฟจะได้ทำตามความฝันมาลองเป็นชาวนากับเขาดูสักครั้ง
นำนะโมพระเจ้าผู้เสกองค์เอกเจ้าผู้ประเสริฐหน้าโถขึ้นนะโมเราก้าวผู้เสกเองด้วยพระคาถาเป็นวิชาเสกแก้มุสัตตูเป็นสัพพัญญูบนขัดลอกออกมาจากพระคัมภีร์เป็นอุตวาลีนำออกฟองตกมาจากอากาศน้ำในสาโนราชของพระอินทราไหลลงมาดีหลากไหลบ่ขาดมือน่องไหลเป็นเงินเป็นทองละน่องเอกหมอปลุกเสกมาเป็นของขลังว่าพุทธคุณนั่งธรรมะคุณนั่งสังฆาคุณนั่งเป็นของมันแจ่มใสปันแวนแย่งเงาเย็นบ่เศร้าซึมซาป่าพญาติโลค่าเป็นผีและขีกาขีหากและอาเจียนน้ำมนต์นี่ติดใจกระทงหายน้ำยิบไข่
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติดตามรายการพชเที่ยวพอดีนะคะ ทริปนี้กิฟต์รพดาโสธิพิทักษ์จะขออาสาพาทุกคนมาเที่ยวแนววิถีไทยสไตล์ฮิปสเตอร์กันที่หมู่บ้านกู่กาสิงห์อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ สำเนียงพอได้ไหมคะ <laughs> ตอนนี้นะคะหลายๆคนอาจจะยังสงสัยอยู่นะคะ เพราะว่าชื่อหมู่บ้านไม่คุ้นเลย เอ๊ะหมู่บ้านนี้อยู่ที่ไหนนะ คือหมู่บ้านอะไร จริงๆแล้วหมู่บ้านนี้นะคะ มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินผ่านหูค่ะ ซึ่งก็คือทุ่งกุลาร้องไห้ คุ้นหูกันขึ้นมาบ้างไหมคะ และถึงแม้ว่าชื่อจะมีคำว่าร้องไห้นะคะ แต่ทุกคนที่เนี่ยเขาไม่ร้องไห้แล้วนะคะ เพราะว่ามาที่นี่มีแต่ความม่วนค่ะ จะม่วนขนาดไหนเนี่ยตามกิ๊บไปดูเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้กิ๊บพร้อมมากแล้วค่ะ ที่จะไปดำนาเป็นชาวนาค่ะ
ค่ะที่นี่นะคะเป็นหมู่บ้าน otop นวัตวิถีนะคะเราจะเน้นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะคะมีรูปแบบโบราณสถานนะคะที่อยู่กลางบ้านเลยนะคะน้องกิฟต์แล้วก็เป็นศิลปะแบบเขมรนะคะจึงตั้งชื่อเป็นกู่กาสิงห์ค่ะ
อ๋อ ก็เลยเป็นชื่อหมู่บ้าน
ใช่ค่ะ ที่พลาดไม่ได้เลยนะคะน้องกิฟต์มาที่นี่ต้องไปนั่งรถอีแต๊กนะคะลุยทุ่งกุลาพากินปลานะคะแล้วก็ไปชมวิถีชีวิต ของชุมชนแล้วก็ไปชมกู่นะคะ
ดีจังเลยอะค่ะ ดีดีอะ
แต่ทั้งหมดนี้พี่ไม่ได้ไปด้วยนะคะน้องกิฟต์แต่ว่าพี่เตรียมรถประจำตำแหน่งให้น้องกิฟต์แล้วก็ไกด์นำเที่ยวหนึ่งคนค่ะ
อ้าว อยู่ตรงไหนอะคะ
โน่นเลยค่ะ
พี่กี้มาพี่มาพี่
เอา ไปกันโลด ไป โอ้ นั่งรถอีแต๊กลุยทุ่งกุลาไปน้ำเด้อ ตรงนี้คือตลาดสดเหรอ มีกล้องถ่ายรูป
ทุ่งกุลาร้องไห้ มีเนื้อที่ สองล้านกว่าไร่ ครอบคลุมพื้นที่ ห้า จังหวัดในภาคอีสาน ทั้งร้อยเอ็ด ยโสธร บุรีรัมย์ มหาสารคาม แล้วก็สุรินทร์ค่ะ แต่ที่เน้นๆเลยเนี่ย ก็ต้องที่ที่เรามาเที่ยวอะเซ เพราะตอนนี้ข้างหน้ากิฟคือคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา ที่กำลังสนุกอยู่กับการทำนา งั้นเราก็ต้องไปตีเนียนกับเขาสักหน่อย มาดำนากันเด้อ
ไม่เคยมาเห็นใกล้ๆเลยอะ สวัสดีค่ะ
อ่าดำนาน้ำกัน
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวลงไปค่ะ
ที่บอกวิธีดำนาดำลงไป ยัดลงไปในดินอ้าวอย่างนี้
นี่ค่ะ
โลกของบ้านกูกระสิงหอมไปทั่วประเทศ
โอ
ดังไปทั่วประเทศ
้ เหรอคะ
เป็นข่าว otop เพราะว่ากูกระสิง เอ่อเป็นวิถีชาวนามาตะปูตะพอตะเมดำหน้ามาตะไดเพราะว่าบ้านเฮาบ่มีพืชสวนพืชไร่
ค่ะ
เฮ็ดหน้าอย่างเดียวอาศัยธรรมชาติ
อ๋อ
ข้าวหอมมะลิ มันเป็นอย่างจังหอมเพราะว่าดินทงโกลานเป็นดินทรายดินเข้ม
ค่ะ
แดดก็ร้อนหนาวก็หนาวมาเลยเกิดสารให้ข้าวหอมมะลินี่หอม
อ
ระดับืห้าดาวถึงทั่วโลกกินแล้วติดใจ
ม แสดงว่าข้าว
ก็คือข้าวหอมมะลิทงกุลาบ้านกูกระสิงครับ เอาแต่ละต้นนี่มีคุณค่า เลี้ยงคนได้ทั้งโลก ก็คือเจ้าหน้าตาดำๆในหลังถูฟ้านาถูดินนี่ละนี่เฮ็ดได้เนี่ย ใบออกมาโป้แนมโอ้ได้ดำในงามแล้วนั่นสวยแล้ว ปีหน้างามก็นี่อีก
ถ้าหนูก็ไม่ล้มนะ เพราะว่าหนูพอยเท้าอยู่ค่ะ
มาเชิญมามาเที่ยวบ้านนากันให้สุขใจทุ่งกุลานี่แสนวิไล ทุ่งกุลานี่แสนวิไลท้องนากว้างใหญ่สุขใจจริงเราเห็นข้าวหรือดูทำนาเห็นปลาเวลาน้ำมีเอากบเขียดแทนเสียงดนตรีเอากบเขียดแทนเสียงดนตรีมันช่างสุขีแดนทุ่งกุลา
ข้าวหอมมะลิที่นี่ นอกจากจะดังไกลระดับโลกแล้วเนี่ย ยังได้ otop ระดับ ห้า ดาว ของกรมการพัฒนาชุมชนอีกด้วยนะคะ
เก้า หลังจากพี่ได้มาดำนาเองเนี่ย พี่สัญญาเลยนะ ว่าพี่จะไม่กินข้าวเหลือ ไม่ให้เหลือเลยสักเม็ดเลย กว่าจะดำหมดนี่ โอ้โห ยากลำบากมาก พี่เข้าใจแล้วว่าชาวนาเหนื่อยมากอะ ตอนนี้ พี่ดำนาจนท้องร้องแล้วอะ
ได้จ้ะอยู่นี่กับข้าวแซ่บแซ่บพอหุงข้าวด้วยหม้อดินจ้ะ
โอ
ไปกันเลย
้
กะซั้นเราไปกันเลยจ้ะ
แค่ฟังก็น่าทานแล้วว่า
อื้อ ลึก นี่จ้ะการหุงข้าวแบบหม้อดินเป็นสูตรโบราณจ้ะ
อ๋อ ไม่เคยเห็นหุงแบบนี้เลยอ่ะ อุ้ยอุ๊ย หอมเนาะ หิวข้าวเลย อันนี้คือคือทานได้ยัง ทานได้เลยไหม
ยังจ้ะต้องเฮ็ดกับข้าวก่อนจ้ะ เราต้องไปเก็บผัก
อ๋อ อ่ะ โอเค งั้นไปเก็บผักกันไป
จ้า
เช้านี้มีนัดกับเพื่อนค่ะ นัดกันจะไปช้อปปิ้งในหมู่บ้าน ที่นี่เขามีสินค้าให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ แต่เนี่ยก็ไม่รู้จริงหรือเปล่า เพื่อนเขาโม้มาแบบนั้น ก็เลยว่าจะไปพิสูจน์ซะหน่อย
ไปทางโน้นค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอเราจะพิคีตลาดช้อปปิ้งของชุมชนจ้ะ
โอ้ ป่ะ ไปช้อปปิ้งโลด ผ้าไหมถือเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของกู่กาสิงห์ที่แขกไปใครมาก็ต้องแวะเลือกซื้อเลือกหากันหน่อย เพราะนอกจากลวดลายที่เก๋และเท่ในแบบสไตล์ไทยแล้ว ผ้าไหมที่เนี่ยยังถือเป็นสินค้า otop ระดับ ห้า ดาวเลยนะคะ ที่ได้รับการการันตีจากกรมการพัฒนาชุมชนอีกด้วยค่ะ ว่าแล้วก็ต้องจัดหนักๆไปฝาก the แก๊งกันหน่อย สามวันกว่าจะได้ผืนหนึ่งเนาะ
น่ากินไหมคะแม่ ลงเพิ่มแรงนิดนึงมันจะสูง
เสน่ห์มีอยู่ทุกที่เมื่อเราได้สัมผัส กู่กาสิงห์ หมู่บ้านเล็กๆที่อัดแน่นไปด้วยความอบอุ่นและเสน่ห์ของผู้คน วิถีชีวิตที่ถูกร้อยเรียงผ่านศิลปะวัฒนธรรม และภูมิปัญญา ให้นักท่องเที่ยวได้แวะเวียนกันเข้ามาหลงเสน่ห์และซื้อของติดไม้ติดมือกันกลับไป
พี่กี้พี่กี้พร้อมนะบ่ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่งสองสาม
กูกระสิงเป็นน้ำบ้านเมืองโบราณบ้านหินใหญ่พี่แล้ว ธงกุลาสีวิไลแรงผ้าไหมนั่นก็โกปาดโทเข่ามารีหอมคนชุมชนนั่นก็พร้อมแวดล้อมเอาเข่าปูปลา ภูมิปัญญามีหลายไปเบิ่งเอาบ้านผมนี่ มีของดีคือหินก้อนตอนแต่ขอมมาสั่งกอ หลายคนมาพบพ่อ บ่อยากขึ้นบ้านทินเจ้าของแท้แล้ว ท่องเที่ยวไทยพวมเดินหน้า เพิ่นส่งเสริมพัฒนาหลายๆด้านหลายๆฝ่าย กูกระสิงเฮาดังไก่ท่องเที่ยวไทยแบบพื้นบ้าน หกฐานได้ไปเบิ่งกันเฮ้ย